โรงเรียนบ้านระกาย ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปัจจุบัน 200 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 14 คน ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลและบริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีดานุวัฒน์ชัยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระกาย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พัฒนาปัญญาภายใน เห็นคุณค่าในตัวเอง ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา พันธกิจ กิจกรรมหลากหลาย การเรียนใช้ปัญหาเป็นฐาน ส่งเสริมบุคลากร จัดการสอนจิตศึกษา พัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อม ตอบสนองเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนและชุมชน ปรัชญา คุณธรรม นำความรู้สู่ความพอเพียง โรงเรียนบ้านระกาย มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 14 คน ดังนี้ 1. ว่าที่ร้อยตรีดานุวัฒน์ชัยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระกาย 2. นางนิชนันท์โป๊สูงเนิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านระกาย และเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 3. นาง nannaphhat สันโดษขจรพงศ์ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 4. นางจินตนานิกรกุล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 5. นางสาวกาญจนาภิรมราช ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 6. นายวรเดชเสมอใจ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 7. นางสาวสงวนกุ๊กสันเทีย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 8. นางภาชยาชงกลาง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 1 9. นางละอองดาวชาติพดุง ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 10. นางรัศมีงบไทยสงฆ์ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 11. นายการกูลสิงห์ธานี ครูประจำชั้นร่วมชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 12. นางสาวพิมเพชรพิทักษ์ ครูประจำชั้นร่วมชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 13. นายสบโชคศรีเบ้า ช่างครุภัณฑ์ชั้น 3 14. นางพรสมนชมชิด เจ้าหน้าที่ธุรการ การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านระกาย เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1ที่ใช้ระบบการจัดการศึกษากึ่งจิตศึกษา โดยได้รับการพัฒนางานด้านการจัดการเรียนการสอน มาจากการฝึกอบรมทักษะเชิงปฏิบัติการแบบ Active Learning และการใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการบูรณาการอย่างหลากหลาย ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสมรรถภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย และครบทุกด้านอย่างเต็มประสิทธิภาพ